ราชบุตรสิงห์ข้า
เสด็จพระยาค่ะยังไม่ทันการนะ
ขอสาบานต่อหน้าฟ้าและดิน กูจะไปดักฟันหัว ของไอ้ออกหลวงยมราชให้ได้
แต่ความบาท ทำอะไรนะคิดก่อนทำอย่าทำแล้วมาคิดทีหลังนะพระยาค่ะ
กูเป็นเจ้า มึงเป็นบ่าว ควรฟังกูอย่าได้รั้งคำสั่ง
แต่พวกลูกเรือเขาบอกมาล่อต้อมาล่อต้อนะพระยาค่ะ
กองทัพแห่งนครถ้ำ ข้ามิสามารถรู้ได้ว่าท่านต้องการด้วยสิ่งใด แต่นายทัพผู้งามสง่า สมชายชาติบุรุษเยี่ยงท่าน นามใดกันเล่า
ข้าพเจ้าสิงห์ข้า เป็นจาตุรงค์นำทัพ หวังเพื่อบุกตะลุยไล่ล่า เพียงสิ่งเดียว คือหัวของไอ้ออกหลวงยมราชข้าจะนำมันมาให้ได้
สิ่งเดียวก็คือหัวของออกหลวงยมราช ข้าแสนคมจะขอแนะนำให้ได้รู้จัก นายทัพแห่งชัยประการ และบุคคลที่มึงจะเอาชีวิตก็คือพ่อของกู
เฮ้ย
ถ้าหากว่ามึงเก่งจริง ดังวาจาแล้วก็ฝีมือของมึงมาประลองด้วยกู
หายแล้ว มึงบอกว่ายมราชเป็นพ่อมัน เฮ้ย อย่างนี้มันก็ เฮ้ยจะใช่เหรอวะเนี่ย หน้าเหมือนกับอย่างกระแพะกระแกะ
โหมึงต่างประเด็น ผู้เป็น บิดา ขอร้องจงอย่าโต้แย้ง ให้กูสิงคา จะฟาดแทงไอ้แสงคงดวงแข็งต้องค้าง อดีตเดิมนั้น ในครั้งอดีต พ่อมึงออกฤทธิ์โหดร้าย
ใครกันแน่
ข่มขืนมารดา ของข้าได้ ต้องเอาความตายเข้าตานพ่อมึงก่อกรรม ที่ความเก็บกดสมควรรับโทษ ลงทัน
มาเจอ คนจริง ไอ้สิงคาจะตัดหัวยมราช ขอรัก ต้องยืนใจหาย คิดทำหัก มาตัดรัก ดื้อดัน อันเรื่องอดีต เดิมดัง อยู่ใน ระหว่างชีวิต ถ้าเป็นใคร ใจก็ต้องคิด มายืนวนวิด ใจวัน
มึงต้องรับโทษแทนบิดา
จะฆ่าพ่อ ให้เป็นผี มาลองดี วัดดวง มือกระชับ จับดาบคนละช่วง มาลองดวง หับหัน กูไม่คิดลบ มึงลบหลู่ จะฆ่าพ่อกู เจอกัน
เข้ามาเถิดไอ้แสงหด มึงต้องตายแทนบิดาของมึง
สิงข้าไม่สามารถรู้ได้ว่าเรื่องอะไรอดีต ใครกันแน่ที่เป็นผู้ผิดแต่ข้าก็มีสิ่งหนึ่งที่มันฝังรอยจารึกอยู่ในใจ ผู้ที่เป็นมารดาแห่งข้า จำต้องสูญเสีย ด้วยความรักครอบครัวต้องแตกกระสันสั้นเซ็นทำไมใช่พ่อของมึง ก็คงจะไม่มีวันนี้แน่
มึงจะพูดมาก พ่อมึงต่างหากล่ะทำร้ายจิตใจมารดาของกู อย่าพูดมากให้เปลืองเวลาเข้ามารับความตายจากกูสิงข้าเถิด
เอาสิวะ ถ้าหากใครแพ้ก็อย่าได้ร้องขอชีวิตเลย
เอาเถิด
โอ้ยฐานทมิน เสี่ยมเขาควายให้ชนกันซะจนได้ ผลสุดท้ายแท้จริงมันก็พี่น้องกัน ยมราชไอ้นั่นบอกเป็นพ่อ เฮ้ยอย่างนั้นมันต้อง แต่หน้ามันคล้ายกันจริงๆด้วย พัดระวังระวัง
คิดจะฆ่าเสด็จพี่ของเรา ก็ข้ามศพเราไปก่อนเถิด
ไอ้หนู
ทำไม
โถ่เอ้ยเอาแล้วฟังกันอยู่ บุคคลเมื่อสักครู่จะบอกว่าเป็นใครนะ
เสด็จพี่ ทำไม
เป็นพี่ของเจ้า ถามหน่อยเถอะ พี่ของเจ้าเมื่อสักครู่ ไม่มีฝีมือที่จะสู้กับเรา แล้วไอ้น้องชาย ตัวกระเปียกแค่นี้ หรือจะมีปัญญามาสู้
เล็กพริกขี้หนูเคยได้ยินไหม ยังเก่งแต่ปาก เล่นเข้ามาเถิด
ถามหน่อย
ไม่ต้องถามแล้วดึก
โอ้โหเล่นเอาไอ้ดำงงไป
ได้ฟังนายท่าตา เอ่ยมาท้าทายถ้าแพ้น้องจะต้องอายเอ่ยทั้งขายหน้า เดี๋ยวจะลองบอกตรงเอ่ย คงนภา เสียทีสิทา กลับบ้านไป
โอ้โห งงงงงง
รีบไปไหนหรือเปล่า
งงงงงง
รีบรีบมาก หยุดพรุ่งนี้โรงเรียน
ได้ฟังคำแต่ละคำเอ่ยมาท้าทาย
ทำไม
ดูหรือดูจะต้องอาย เอ่ยอย่างไรดี
ทำไม
มาอวดดีคิดต่อกร เจ้าจงรู้ ต้องหมดสิทธิ์มาคิดถูก วัดดวงกัน เอาสิ ข้าจะไม่อ่อนข้อให้กับคนเยี่ยงเจ้าเลยแม้สักน้อย
พอร้อนระวังนะพี่ค่ะมันใหญ่กว่า ว่าบาพอระวังพอร้อนพอร้อน
ผู้ชายอะไรร้องไว้วะ จะต้องตามไปดูให้รู้ให้ได้
พอร้อน พอร้อน ไม่ได้การต้องช่วยให้พระองค์ฟื้นก่อนดีกว่าจะช่วยเรื่อง เอาเข้าไป เอาเข้า
โอ๊ย
โอ้โห พระโอรส นี่พระโอรสรู้ตัวหรือเปล่าพะยะค่ะแพ้ภัยมันมาเนี่ย
โอ๊ย
แล้วแน่แน่พระโอรส
ทำไม
อยากเขาว่าเลยผู้ชายอะไรแน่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 มีนม
พี่
เออเลยจริงๆด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้
แต่ กระหม่อมมี
ร้องไม่ได้ยังไง ก่อนรวย
หัวใจเอยมาถวายเจ้าแม่อิ่ม กว่าบาท
แสดงว่าพี่รู้
ช้างตายทั้งตัวเนี่ยใบบัวปิดไม่มิดเมื่อกี้เนี่ยกว่าบาทว่ามิดไว้เมื่อกี้เนี่ยมันจะฟันกระหม่อมมั่นใจเลยมันจะเปลี่ยนจากฟันมาเป็นแข้งนะพี่ค่ะ อุ้ยเกือบไปแล้วนะพี่ค่ะ
พี่จ๋า
แล้วพี่ก้าว
พี่รู้แล้ว ว่าแท้ที่จริง เก้ากระหม่อม ไม่ใช่ผู้ชายแต่เป็นผู้หญิง
นั่นน่ะสิองค์หญิงปิดใครจะปิดได้กระหม่อมรู้นะพะยะค่ะ
ถ้างั้น พี่ต้องสาบาน ว่าจะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้
ถ้ากระหม่อมรู้ความจริงนี้แล้วไปแพร่งพรายให้คนอื่นรู้หรอพะยะค่ะ
พี่สาบานเลย
ให้กระหม่อมสาบาน
สาบานนั่งคุกเข่า
แหมสาบานน่ะสบายมากพะยะค่ะเชิญพะยะค่ะ
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมนะมะอะอะอิอิรูปะนะปิตะติอิตุ
นะโมอะไร
มันเป็นนะโมของ ชาวนู่นพะยะค่ะ
อ่ะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่ออะไรก็พูดไป
ชื่ออะไรก็พูดไป
พี่น่ะชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไร
อ่ะนี่ไง
ก็เพราะ
กวนซะแล้ว
รถบอกให้พูดตามพระรถไงพะยะค่ะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายลื่น
นายลื่น
ถ้าแพร่งพรายให้ใครรู้
ถ้าแพ่งพายให้ใครรู้
ว่านาตยา
ว่านาตยา
แท้จริงแล้วเป็นหญิง
แท้จริงแล้วเป็นผู้หญิง
ขอให้หอบเท้าใบพาย
ขอให้หอกเข้าไปพาย
แทงหูซ้ายทะลุหูขวา
แทงหูควายทะลุหูหมา
ซ้ายทะลุหูขวา
แทงหูซ้ายทะลุหูขวา
ข้อที่สอง
ของที่ซ่อ
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
เดินทางไปทางบก
เดินทางไปทางบก
นั่งรถสองแถวไป
นั่งรถสองแถวไป
ขอให้รถคว่ำตาย
ก่อนรถจะคว่ำก็หม่อมลงมากินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าศาลเจ้าแม่อิ่ม รถคว่ำก็หม่อมปลอดภัย
ต้องตาย พี่ลื่นต้องตาย
ถ้านั้นต้อง ต่ออาตาย
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ถ้าข้าเดินทางไปทางน้ำ
ถ้าข้าพเจ้าเดินทางไปทางน้ำ
นั่งเรือยาวไป
โอ้แถวนี้มีแต่เรือตะเกเรือยาวไม่มีสักลำพะยะค่ะมีแต่เรือตะเก
จะพูดไหม
จะพูดออกพะยะค่ะ
นั่งเรือหางยาวไป
นั่งราวหางเรือ
เรือหางยาว
นั่งเรือหางยาวไป
ทันใดนั้น
ทันใดนั้น
ได้เกิดพายุคลื่น
ได้เกิดพายุคลื่น
เรือเกิดล่ม
เรือเกิดล่ม
ในลื่น
ใน
จมน้ำตาย
ก่อนที่คุณลื่นจะจมน้ำตายคุณลื่นได้แวะไปที่บ้านป๋าเดชไปเยี่ยมเจ๊เพนคุยกันสักพักเกิดความถูกอกถูกใจโชคดีเดินทางปลอดภัย
ในบ้านบ้านใครนะ บ้านในเด่นมีจระเข้
บ้านนี้
กินไอ้ลื่นตาย
ขณะที่จระเข้กินไอ้ลื่นเข้าไปไอ้ลื่นพกมีดพกของป๋าเดชไปด้วยเลยเอาปากมีดพกเล่มนั้นเฉือนลิ้นตัดปาก
พูด ต้องตาย
ต้องตาย
ข้อสุดท้ายข้อสำคัญ
โอ้ยมีเยอะจังเลยพะยะค่ะ
สุดท้ายแล้ว
พะยะค่ะ
ถ้าข้าแพร่งพรายให้ใครรู้
ถ้าข้าพเจ้าแพ้ใครใครรู้
เกิดชาติหน้า
เกิดชาติหน้าขอ
ขอให้เป็นหมาขี้เลื้อน พูด
ให้หน้าตาดีไม่ได้เหรอพะยะค่ะ
หมาขี้เลื้อน
ขอให้เป็นหมาขี้เรือน
เยี่ยวรถ หัวโต500 ชาติ
ขอให้เป็นหมาขี้เรือนเยี่ยวรถหัวต่อ500 ชาติสาธุ
สาธุ
กระหม่อมสัญญาพะยะค่ะ
ขอบใจมาก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หมาแล้ว มาบัดนี้เว้ย กลับมา